องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่นะคะ หลังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทั่วโลกอัตราเสียชีวิตพุ่งสูงสุดในรอบกว่า 10 ปีค่ะ นางมาร์กาเร็ต แฮร์ริส ซึ่งเป็นโฆษกองค์การอนามัยโลกกล่าวว่าการระบาดของอหิวาตกโรคถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉิน ครั้งใหญ่ค่ะ
In fact, it's a major, major of dealing with conflict,
จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้น แม้แต่ในประเทศที่ไม่ เคยพบโรคนี้มาหลายปี ก็เจออีกครั้ง
but they've got poor water and sanitation systems, many people who are displaced, but they
จึงจำเป็นต้องดำเนินการทันทีรวมถึงการรณรงค์ฉีดวัคซีนปรับปรุงระบบน้ำและสุขอนามัยให้ปลอดภัย
lack means to prevent it
โดยในปี 2021 นะคะพบผู้ป่วยกระจายอยู่ใน
and also to treat it.
35 ประเทศ จากนั้นปี 2022 ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 25% ใน 44 ประเทศ ยัง คงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนถึงปี
Vaccines help, they're a tool, but they are not
2023 ซึ่งการระบาดเร็วๆนี้ฆ่าชีวิต
thing as getting
ผู้คน
clean water available and separating that clean water
มากขึ้นค่ะทำให้อัตราการเสียชีวิตจาก โรคนี้พุ่งสูงสุดในรอบกว่า
from
10 ปี
where.
ขณะที่บ้านเราเองมีแผนเฝ้าระวังและเตรียมรับมือโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยเมียนมานะคะ ได้ส่งยาวัคซีนและเวชภัณฑ์สนับสนุนโรงพยาบาลในจังหวัดตากรับมือกับผู้ป่วยที่อาจจะข้ามฝั่งมายังไทยกรมควบคุมโรคได้มีการเผยข้อมูลอหิวาตกโรคในไทยค่ะ ตั้งแต่ 1 มกราคมไปจนถึง 24 ธันวาคม 2567 พบรายงานผู้ป่วยยืนยันจำนวน 8 คน เป็นชาย 3 คน หญิง 5 คน แบ่งเป็นชาวไทย 6 คน เมียนมา 2 คนนะคะ ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ส่วนมากพบผู้ป่วยในเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม มิถุนายน ตุลาคม และธันวาคม โดยที่ผ่านมาค่ะ เคยพบการระบาดเป็นวงกว้างในปี 2553 และปี 2558 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ